ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขเจ้านายของแม่น้องลัดดานะคะนนทิยาตามเช้าวันออกนะคะ อยากให้เพิ่นยืนยันให้นะคะ ว่าเฮียเพิ่นมักโตใดเน้นโตใดแท้นะคะ ความเป็นจริงเพิ่นจะเน้นโตใดนะคะทำความเข้าใจกับตัวเลขนะคะ เอาแบบเนื้อเนื้อเลยบ่มีน้ำนะคะ จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่น้องลัดดานะคะ แม่น้องลัดดาตามวันออกนะคะ ว่าเพิ่นยืนยันว่าเน้นตัวใดนะคะ ของเลขเจ้านายเพิ่นนะคะในคลิปนี้จะมีเลขแม่น้องลดาเลขเจ้านายกับเลขอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ เพิ่นยืนยันว่าเป็นตัวใดของเด็กน้อยแฝดกับความฝันของเพิ่นตามวันออกนะคะ จะเป็นตัวใดให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของนนทิยากับแม่น้องลดากับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ไปชมน้ำกันเลยค่ะ
ฮัลโหลจ้า
จ้าสวัสดีจ้า แม่น้องระดาบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่ค่ะ
บ่จ้ามื้อนี้บ่ได้ไปจ้ะ
อันอยากถาม ให้ละเอียดจักน้อยหนึงสรุปมา
ว่าจ้ะ
มื้อนี้เป็นเช้ามื้อเลขออกหลังจากหน้าไปสัมภาษณ์ แม่น้องระดามาแล้ว เฮียเพิ่นฝันดีบ่
เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจ52เด้อจ้ะ
เอาเพิ่นคือว่าจังซั่น
เต็มร้อยพุ่นว่ามันเห็นชัดเลยเพิ่นว่า
เอาละเกตซี่บ่ชัดบ่
เห็นอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าแต่ว่าใจเพิ่นเพิ่นมัก52เพิ่นเห็นเลยเพิ่นมักเพิ่นว่า ก็มักอยู่สามตัวนะแต่ว่าเลขเพิ่นส่วนมากบ่ค่อยเข้าสามตัวเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็ซื้ออยู่ไหมจ้ะแต่ว่าเพิ่นน้ำหนักเพิ่นสิมา52หลายกว่า
อืม
ว่าเพิ่นสิย้ำอยู่แต่ว่าอย่าลืม52เด้ออย่าลืม52เด้อเพิ่นว่า
บ่
แม่นจ้ะ
เรา เวลาคนอื่นมาถามเพิ่นอยู่ร้านส่วนมากเพิ่นว่าจังใด
เพิ่นก็ว่า547กับ52เพิ่นว่า
547กับ52เพิ่นก็เว้าซ้ำนี่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
เพราะว่าบางคนนั่นอยากให้เฮียจดให้ <laughs> ว่า
ให้จดไปว่านะเนาะอันนั้นเราเห็นแค่เราที่เราเห็นจดให้เบิ่งคือที่เราเห็นเราว่าเห็นแบบว่าเห็นแบบเป็นลักษณะแบบนี้เราอะ
ค่ะ ค่ะ อยากให้
แต่ว่าถ้าให้จดนี้เราก็สิจดเราก็สิให้เขียนแต่ว่า547
อืม
กับ52ก็ว่ากันนี้ไหมจ้ะเราเขียนเงียบๆเราเขียนไว้หน้าร้านเลยจ้ะผู้ใดมาถามเราเขียนเป็นใบใหญ่ๆเลยอยู่ในหน้าร้านเลย
เขียนเป็นใบใหญ่ๆนี่แล้วเขียน52กับ47แม่นบ่
บ่เขียนลักษณะคือข่อยคือไห้ข่อยไหมจ้ะ
อืมอืมอืม
แต่เวลาคนถามเป็นนั่นถามปากต่อปากเราก็สิว่าได้ว่า547กับ52เด้ออย่าลืมเด้อเราอะ
อืมแล้วสิเว้าซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าโตที่เราเน้นหลายที่สุดคือ52เพราะว่าเราเห็นชัดแม่นบ่
แม่นเราว่าบ่มีหยังบังเลยเราว่าเราเห็นแบบชัดเจนืเลยเราอะ
อ ม โตที่ชัดเจนบ่มีเงื่อนไขเลยคือ52
แม่นจ้ะเงียบธิดา
อื มเอาน่ะสัมภาษณ์คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆจะปล่อยให้ FC เอาให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่น้องลดานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ณดานะคะแม่น้องลดานนทิยาบ่อยากเขียนยาวนะคะตามวันออกนะคะสรุปว่าเฮียเพิ่นบอกว่าเพิ่นมั่นใจ52เพราะว่า52เห็นชัด แต่ว่า47ก็บ่เห็นชัดแต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นให้ซื้อคือกันนะคะเพิ่นก็สรุปว่าเลขของเพิ่นนี่547กับ52นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อเป็นยังไงคะมือเลขออกแล้วฝันดีบ่เป็นตาได้ใช้โยบ่ค่ะพ่อ
ก็สงสัยอยู่ครับคือเมื่อคืนผมฝันว่าเห็นไอ้ล่างๆเห็นเหมือนว่าได้ไล่ควายสองตัวอาจจะเป็นเลขเบิ้ล
ค่ะ
อาจจะ 33 23นี่แหละครับก็ผมส่งไลน์ให้คุณนนทยาเลยครับ
อ๋อ ค่ะหนูส่งไลน์หนูกับบ่อยากได้หนูอยากได้สัมภาษณ์ <laughs> เสียง
ครับครับก็นั่นเลยส่งให้เราสัมภาษณ์เลยแต่เด็กเพชรเขาก็ไม่มีหรอกครับยืนยันเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม อืมเด็กแฝดยืนยันเหมือนเดิมแต่ว่าเลขความฝันของพ่อนี่พ่อตีเป็น33มันบ่ค่ะ
33ครับ33ใน23แล้วก็12ตัวรองขึ้นลง3ตัวก็523
เดี๋ยวเด้อค่ะ
คือภาษาครับภาษาบ้านผมเนี่ยควายเขาเรียกว่ากระเบยกระเบยมันเลข3
อืมถ้าตีเป็นเลขสามตัวนี่523
ครับแล้วก็
ถ้า 33กับ23กับ12บ่พ่อ
ครับครับแค่นั้นแหละครับ
อืมแล้วพ่อก็บ่ฝันหยังอีกแม่นบ่
ครับไม่ฝันอะไรอีกครับฝันแค่นั้นแหละฝันว่าได้ไล่ควายสองตัวเป็นคู่กันผมสงสัยว่ามันจะมาเบิ้ล33หรือ23นี่แหละ
อืม อ๋อคิดว่าถ้ามันมามันจะมาเบิ้ล แล้วหนูก็จำบ่ได้ว่ามื้อนั่นพ่อฝันที่เป็นเลขสามตัวที่ลงไปมื้อนั่นเป็นเลขตัวใดเนาะ
ครับ 753ครับ
อ๋อ753สรุปว่ามื้อนี้นนทิยาตามเช้าวันออกนี่นะตามวันออก ตามวันออกพ่อกับฝันหน่อยๆแต่ว่าแนวทางของเด็กน้อยแฝดนี่ก็ยังยืนยันโตเก่ามันบ่พ่อที่นนทิยาลงไป เด็กแฝดนี่รู้สึกว่าจะเป็น มื้อนั้นเพิ่นซื้ออีหยัง30ใบเนาะ
ไอ้71ครับลอตเตอรี่30ใบครับ
71 30ใบเนาะ
ครับ
แล้วก็จะมี พ่อจำได้บ่มีตัวใดแน่เนาะมื้อนั้น
มี716แล้วก็571แล้วก็ 70ครับแล้วก็71 70นี่15ใบครับได้716นี่ก็20ใบครับ
อ๋อสรุปว่าเพิ่นซื้อถ้าจำบ่ผิดเพิ่นก็ยังยืนยันโตเก่าเพิ่นซื้อ71กับ16กับ70ของเด็กน้อยแฝด
ครับ
สรุปว่าตามวันออกนี่แนวทางของพ่อยอดของเด็กน้อยแฝดนี่จะมี71กับ16กับ70ยืนยันคือเก่าแต่ว่าเลขพ่อฝันนี่ฝันเห็นควาย2ตัวพ่อตีเป็น33คิดว่าเลขจะเบิ้ลแต่ตีอีกแบบนึงพ่อบอกว่า23กับ12ถ้าเลข2เลข3ตัวน่ะจะเป็น523มันบ่พ่อนนทิยาลงถือบ่
ครับถูกต้องครับแล้วก็เอากันเลยครับบนล่างไปเลย
ค่ะ ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อยอดนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ พ่อยอดหรืออาจารย์ยอดนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายตามวันออกนะคะเพิ่นก็ยังยืนยันว่าเลขเด็กน้อยแฝดนี่ก็เป็นตัวเก้านะคะที่เพิ่นซื้อ30ใบก็คือ71กับ16กับ70นะคะแล้วก็ความฝันของพ่อยอดก็มีซ้ำนี่นะคะเพิ่นว่าถ้าเลขเบิ้ลก็จะเป็นเบิ้ล33นะคะรองลงมาก็เป็น23กับ12ถ้าเลข3ตัวจะเป็น523นะคะ สรุปว่าในคลิปนี้ก็จะมีเลขแม่น้องรัตดากับ พ่อยอดนี่นะคะ เลขเจ้านายแม่น้องรัตดานี่คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นเลข52นี่ชัดเจนนะคะ เพิ่นก็เลยมั่นใจ52หลายก็47แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่เลขเจ้านายแม่น้องรัตดาจะมี52กับ547นะคะตัวเน้นเน้นสุดๆคือ52นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของ แม่น้องรัตดาเลขเจ้านายกับ แนวทางของพ่อยอดอาจารย์ยอดในงวดวันที่16ธันวาคม2566นะคะ